สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเศรษฐาทวีสินร่วมพูดคุยก่อนรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้แก่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนางสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีบอกว่าถือเป็นโอกาสดีที่ได้พูดคุยกับคณะรัฐมนตรีก่อนการเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ ยืนยันว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชนทำงานร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง 11 พรรคโดยในรัฐบาลนี้พรรคเพื่อไทยขอเทหมดหน้าตักในการทำงานยืนยันว่าการเข้ามาทำหน้าที่เรามาทำงานเพื่อประชาชนและดูแลบ้านเมืองแต่ละนโยบายของพรรคเพื่อไทยถูกคัดสรรมาอย่างดีเราจะต้องทุ่มเทในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยตระหนักดีภายใต้เวลาและขีดจำกัดของงบประมาณแม้มีความสำคัญไม่แพ้กันแต่ไม่ต้องการให้งบประมาณเวลาหรือข้อจำกัดด้านกฎหมายเข้ามาเป็นขีดจำกัดในการทำงานของคณะรัฐมนตรีนโยบายใดที่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วเพื่อดูแลทุกสุขหรือยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนควรเร่งดำเนินการก่อนและเข้าใจว่าแต่ละกระทรวงมีแผนงานโครงการหลายด้านที่ต้องดำเนินการเพื่อเร่งยกระดับชีวิตพี่น้องประชาชนนายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่ควรให้ทุกอย่างที่จะดำเนินการเพื่อประชาชนมีอุปสรรคในด้านขีดจำกัดเรื่องงบประมาณเวลาหรือการเข้ามาได้บริหารช้าลงไปเล็กน้อยเป็นขีดจำกัดในการทำงานโดยจากนี้จะมีการรับฟังความคิดเห็นและเสียงสะท้อนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรับฟังความคิดเห็นกับข้าราชการเพื่อร่วมกันผลักดันงานแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในแต่ละประเด็นหากจะมีการลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนขอให้ทำงานร่วมกับสสอยากให้ใกล้ชิดและคล่องตัวเน้นการรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนเป็นหลักเวลาที่เราเข้าไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดรัฐบาลของประชาชนเราต้องลดช่องว่างของฝ่ายบริหารกับพี่น้องประชาชนให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงผู้บริหารได้ อยากให้เป็นมิติใหม่ของรัฐบาลนี้ และหากมีโอกาสได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล จะได้เน้นย้ำในเรื่องนี้
นะครับ ตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงที่เราจะมีการเลือกนายกแล้วก็มีการ แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ทางท่านรองนายกว่าที่รองนายกภูมิธรรมก็พูดไว้หลายหนว่าเรามาด้วยต้นทุนที่สูง นะครับ ผมอยากจะขอเปลี่ยนนิดนึงว่าจริงแล้วไม่ใช่ต้นทุนที่สูงนะครับ พรรคเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก เราเทหมดหน้าตักเลยนะครับการทำงานครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราเองเนี่ยก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้เนี่ยได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้ามา ดูแลบ้านเมืองนะครับ เราเองเราก็มีหลายท่านที่อยากจะเข้ามาตรงนี้แต่ว่าท่านได้ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว นะครับการที่เราเทหมดหน้าตักเนี่ยเรื่องของการที่เราจะต้อง ทุ่มเท การทำงานของเราเพื่อพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าทุกท่านตระหนักดีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ นะครับเรื่องการทำงานเรื่องของระยะเวลานะครับเรื่องของ ขีดจำกัดของงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับผมไม่อยากให้เรื่องขีดจำกัดของงบประมาณหรือว่าการที่เรา ได้เข้าบริหารเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับเรื่องของการใช้งบประมาณจริงๆก็อาจจะเป็น ต้นปีหน้าแต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณเป็นขีดจำกัดในการที่จะไม่ให้เราทำงาน ผมเชื่อว่ามีควิกวินหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้ เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้ เรื่องของการที่เราจะต้อง ทำอะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำ เข้าใจว่าแต่ละกระทรวงทบวงกรมมีแผนงานที่ มากมาย นะครับบางอย่างขึ้นอยู่กับงบประมาณบางอย่างขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องมีขีดจำกัดทางด้านเวลาหรืองบประมาณหรือทางกฎหมาย ถ้าเกิดว่าอะไรทำได้ อะไรที่เป็นควิกวิน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมอยากจะให้เข็นออกมาได้ก่อน นะครับเวลาที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ รัฐบาล ของประชาชน เราต้องลดช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหาร กับพี่น้องประชาชนให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราอยากให้ พี่น้องประชาชน เข้าถึง ผู้บริหารได้ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากให้เป็นมิติใหม่ ในการทำงานของรัฐบาลนี้ นะครับผมเองถ้าเกิดได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพรรคร่วมอีกก็จะได้เน้นย้ำ เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ